อ่ะก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Minecraft นะครับ ครั้งนี้ก็ไม่ใช่ซีรีส์นะ <laughs> เราจะมาสอนการตั้งค่ากันนะ เนื่องจากว่าน้องๆขอมาเยอะมากเลยอ่ะก็คลิปเดียวก็ทำให้หมดเลยนะนะครับ ครั้งนี้ก็จะมาสอนตั้งค่าผลปีศาจนะครับ ตั้งค่าของไม่ตก ตั้งค่าโดริกิ ตั้งค่า เอ็น พี ซี ตั้งค่าฮาคินะครับ อ่ะ เอาให้มันหมดเลยนะ <laughs> นะครับ เนื่องจากผมไปดูใน YouTube มา มันก็มีไม่หมดนะครับ แล้วก็บอกไม่ละเอียดด้วยนะ นะครับ มันทำตามยากนะครับ ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เราก็มาบอกกันเลยนะครับนะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องด้วยนะครับ นะ โอเค เพื่อเป็นการเสียเวลาไปรับชมกันเลย ขั้นแรกนะครับ เราเปิด One Piece นะครับ โปรไฟล์ของเรานะครับ นะ กดเข้าไปเลยนะครับ นะ อ่ะ หลังจากกดเข้ามาแล้วนะครับ เราเปิดโปรไฟล์นะครับ กดสามขีดสามอันนะครับ แล้วกดที่โปรไฟล์นะครับ เปิดโปรไฟล์ขึ้นมานะ อ่ะ เปิดชึบ อ่า หลังจากเปิดเสร็จแล้วนะครับ เราจะเห็น config นะครับเพื่อนๆ กดคลิกไปที่ config นะครับ นะ อ่ะ หลังจากนั้นหาไฟล์ที่ชื่อว่า my my nomi นะครับ common นะครับ หรือถ้าหาไม่เจอก็นี่ฮะ พิมพ์หาก็ได้ mine นะครับ ก็จะเจอแล้วนะครับ ตั้งค่าแรกนะครับ ตั้งค่าของไม่ตกนั่นเองนะ อ่า อ่ะ มาฮะ การตั้งค่าของไม่ตกของเรานั่นก็คือนะครับ นี่ อยู่บรรทัดแรกเลยนะฮะ default นะฮะ อันแรกเลยนะ นะครับ การตั้งค่านะครับ ก็ เนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่า นี่ฮะ default with logic apply นะครับ play date นะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือของไม่ตกนั่นเองนะ อ่ะ อันแรกนะครับ ผมจะอธิบายนะครับ no ก็คือไม่เก็บอะไรเลยนะครับ auto ก็คือเก็บแค่ประวัติการต่อสู้นะครับ แล้วก็เผ่าพันธุ์นะครับ อันที่สามก็คือ full นะครับ อันนี้ก็คือเก็บหมดเลยนะ อ่า อันนี้แหละที่เราต้องเอานะครับ อันที่สี่ก็คือ custom ก็คือเก็บแค่บางอย่างนะครับ ที่เราตามตามนะครับ อ่ะ อันต่อมานะครับ เราจะเห็นว่า default ที่ผมขีดเส้นใต้ไว้นะอันนั้นนะฮะ ให้ปรับเป็น full นะครับ แล้วก็ keep status of the date ก็คือปรับเป็น full ครับ แค่นี้เอง ของของเราก็จะไม่ตกแล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะปรับอย่างอื่นก็ตามสบายนะครับ อยากจะปรับเป็นเอ่อ auto ก็ได้นะครับ nothing เลยก็ได้นะ เออ ถ้า hardcore หน่อยนะ ไม่เก็บเลยเลยก็ได้นะครับ หรือว่า auto นะ เก็บสถิติไว้ก็ยังดีนะครับ เก็บเผ่าพันธุ์ไว้นะครับ นะ ก็โดยรวมของไม่ตกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูกันดีกว่านะนี่ของไม่ตกจริงๆนะ นะเพื่อนๆเพื่อนๆจะได้เห็นภาพนะครับนี่ฮะ นะครับ ผลโกมุกมุนะครับเรากินไว้ทุกอย่างจะเหมือนเดิมนะครับไม่เชื่อใช่ไหมฮะลองดูฮะ เราจะคิวไปเลยฮะ อ่า เฮือตายจะสังเกตว่าของตกนะครับ นะครับแต่ว่า status เราเป็นไงฮะ ธุรกิจเท่าเดิมครับหมื่นครับ โจรสลัดเหมือนเดิมครับพันพันเหมือนเดิมครับโกมุโกมุเหมือนเดิมครับอ๋อเป็นไง ต่อไปฮะการตั้งค่าฮาคินั่นเองนะครับที่เพื่อนขอมานะอ่ะ มาฮะเลื่อนลงมาอีกหน่อยหนึ่งครับ ยังอยู่หมวดหมู่เดิมนะครับก็คือหมวดหมู่ default นั่นเองนะครับ การตั้งค่าฮาคิเนี่ยก็เราให้เลื่อนคำหาคำว่า player unlock นะครับฮาคุโชฮาคินั่นเองนะ อันแรกเลยนะครับก็คือ none นั่นเองนะ ก็คือฮาคิราชันเนี่ยมันจะไม่ spawn เลยนะครับในโลกของเรานะเออ ส่วนที่สองก็คือ random ก็ตามชื่อเลยฮะมันจะ random เอานะครับ อันที่สามก็คือ อี เอ็กซ์ พี นั่นเองครับอันนี้ก็คือที่เราจะปรับนะก็คือ มันจะเพิ่มตามค่าประสบการณ์ฮาคิที่เราได้อะเออ นะครับ ส่วนอันที่ อันที่สี่นะเออพูดผิด Companion นะครับก็ นี่แหละ เออ มันก็จะรวมเออเขาเรียกว่าอะไร รวมผลของ Random แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี เข้าด้วยกันนะประมาณนี้นะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ นะครับส่วนอันที่อันที่ห้านะครับก็คือ True Random ก็คือเอ่อในเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ย จะมีคนครอบครองแบบสุ่มนะครับผล ของเอ่อฮาคิราชันนะครับอันนี้ของในเซิร์ฟเวอร์นะ ไม่รู้ว่าในโลกของเราทำได้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ยังไม่เคยลองนะครับ นะ ส่วนการตั้งค่านะครับ default นะครับผมจะปรับเป็น อี เอ็กซ์ พี ทั้งสองอันเลยเห็นไหมฮะ default กับ Hakusho Haki นะ unlock logic เนี่ยผมจะปรับเป็น อี เอ็กซ์ พี ทั้งคู่เลยนะครับก๊อปไปเลยนะ คือก๊อปข้อความวางไปเลยนะนะครับทั้งสองอันเลยนะ หรือใครจะปรับเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ อ่ะ สำหรับใครนะครับที่ไม่เห็นภาพนะครับ เราก็จะไปดูกันเลยนะฮะ อ่าเรามีอีกวิธีหนึ่งฮะที่เราจะทำฮาคินะครับนี่ ใช้วิธีนี้ก็ได้ครับฮาคิ อี เอ็กซ์ พี นะครับพิมพ์ไปเลยนะ อันแรกนะครับ ก็คือฮาคิเกาะนั่นเองนะ นะ default ของค่าฮาคิเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยนะครับนี่ เห็นไหมฮะ เลเวลหนึ่งร้อยเนี่ยมันก็คือเต็มเลเวลแล้วเนี่ยสมมุติว่าเราฝึกครบแล้วเห็นไหมฮะ เราก็ได้ฮาคิเกาะมากับฮาคิตัวมาเรียบร้อย อันที่สองนะครับฮาคิดาบนั่นเองนะ เนี่ยเห็นไหมฮะ ฮาคิดาบนะ อันที่สามนะครับเป็นฮาคิราชันนั่นเองนะ อ่ะ ฮาคิราชันกับฮาคิสังเกตนะครับจะมาพร้อมกันนะครับเห็นไหมฮะ โอเคประมาณนี้นะ อ่ะ แล้วก็ สำหรับใครที่ยังไม่เคยลองเห็นนะครับเราก็มาลองใช้กันนะ นี่ ลองใช้ดูเลยว่ามันใช้ได้จริงนะครับประมาณนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ให้ดูนะครับอันแรกเลยนะครับ ฮาคิแขนนะครับรอดูที่แขนผมนะ ฮือเป็นไงโอเคเครื่องฮาคิเรียบร้อยแล้วเป็นไง ฮาคิที่สองนะครับ ก็จะเป็นฮาคิตัวนะครับ นี่เป็นไงโหดำเมี่ยมเลยไงม่วงเลยโอเค ฮาคิที่สามนะครับก็จะเป็นฮาคิดาบนะครับดูใกล้ๆดูใกล้ๆฮึบ อ่าเห็นไหมฮะเปลี่ยนสีนิดนึงนะฮาคิดาบโอเค ฮาคิที่สี่นะครับก็จะเป็นฮาคินี่ฮะสังเกตนะ เห็นไหมฮะ มันจะเห็นนะครับ ส่วนฮาคิสุดท้ายนะก็จะเป็นฮาคิราชันนั่นเองนะครับนี่ ว่าเราเปิดนะฮะนี่ฮะ คนส่วนใหญ่จะวิ่งหนีเราเห็นไหมฮะวิ่งหนีหมดเลยเห็นไหมฮะ ส่วนไอ้คนที่ไม่วิ่งหนีเนี่ยเห็นไหมฮะไอ้พวกนี้มีฮาคิครับอ่าเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ มันเก่งครับ อ่ะ ต่อไปฮะวิธีตั้งค่าโดริกินั่นเองนะครับ มา การตั้งค่าโดริกินะครับก็นี่ฮะเลื่อนลงมาอีกนะครับอยู่ในหมวดหมู่ default เหมือนเดิมนะ เราก็เลื่อนหาคำว่า set the new limit for maximum Dorikia player นะครับประมาณนี้ นะครับ ให้เปลี่ยนนะครับ ลองมาดูคำว่า defect ดูนะครับ defect นะครับกับ range นะครับก็คือ เอ่อ เมื่อเราโจมตีศัตรูที่เป็นโจรสลัดหรือของในวันพีชอะโจรสลัด ทหารเรือเนี่ยหนึ่งคนต่อหนึ่งห้าสิบโดริกินี่ที่ผมปรับไว้นะอ่า นะครับหรือคนจะปรับเป็นอย่างอื่นก็ได้ร้อยหนึ่งก็ได้สองร้อยก็ได้สามร้อยก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับนะ แล้วมาดูอีกบรรทัดสุดท้ายนะครับที่ผมไฮไลท์ไว้นะครับก็คือโดริกิ limit นะครับโดริกิ limit ก็คือ อ่ามันเป็นเลเวลตันเอาง่ายๆนะครับ หรือเราจะจริงๆอ่ะเราจะปรับโดริกิเท่าไหร่ก็ได้นะครับแสนนึงก็ได้ หมื่นนึงก็ได้สองหมื่นก็ได้สามหมื่นก็ได้นะครับแต่ว่าที่ผมปรับหนึ่งหมื่นเนี่ยก็คือว่าเยอะแล้วนะครับมันสมดุลสุดแล้วนะครับหนึ่งหมื่นก็คือเท่ากับเลือดหนึ่งร้อยนั่นเองนะถ้าปรับสองหมื่นก็เลือดสองร้อยอ่ะ เออมันโกงไหมอ่ะเออถ้าปรับเลือดแสนนึงก็เลือดพันนึงอ่ะ <laughs> โอเคก็ตามนั้นนะถ้าใครอยากจะปรับก็นี่ฮะปรับได้เลยนะ อ่ะ เอาละเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานี่เรามาดูกันดีกว่านี่ฮะ ครั้งนี้ผมจะปรับโอริกิไว้ที่โดริกิไว้ที่ หนึ่งหมื่น นะครับนี่เราจะฟันทีเดียวได้เลย หนึ่งหมื่น นี่เดี๋ยวดูนะ ชึบ เห็นไหมฮะทีเดียวได้โดริกิ หนึ่งหมื่น เนี่ยใช้ได้นะครับ config นี้ test ได้แล้วนะครับ นี่เห็นไหมฮะ โอเค ต่อไปฮะ ผลปีศาจที่มันบินได้นั่นเอง หลายคนยังไม่เคยรู้ใช่ไหม อ่ะ ต่อไปฮะ เลื่อนมาที่ผลปีศาจ Devil Fruit กันดีกว่า หมวดหมู่ต่อมาเลื่อนลงมานะครับ อ่ะ แล้วก็คือหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าผลปีศาจใน mod One Piece อันนี้เนี่ยบินได้แค่ สาม mod ไม่ใช่สิ สามผลปีศาจเท่านั้นนะ ผลปีศาจแรกก็คือกาสุกาสุนั่นเองก็คือผลปีศาจของซิซักคราวนั่นเองนะ ผลต่อมาก็คือโมกุโมกุนั่นเองผลของสโมเกอร์นั่นเองที่บินได้นะครับ และผลสุดท้ายนะครับผลของซูนะซูนะนั่นเองนะ ก็คือผลของคอกโคไดนั่นเอง มีแค่สามผลเท่านั้นที่บินได้นะครับ แล้วทั้งสามผลก็เป็น สายโลเกียด้วยนะอ่า ก็ default นะครับของตัวเกมก็จะตั้งไว้ที่ true ทั้งสองอันเลยนะ หรือ ถ้าใครไม่อยากให้มันบินได้ก็ปรับไปนะครับ ตามที่ผมเขียนไว้นะ โอเคฮะ ผลปีศาจ drop ต้นไม้ โอเค ถามกันเข้ามาเยอะนะครับสำหรับผลปีศาจ drop ต้นไม้เนี่ยอ่ะ ยังอยู่บนหมู่เดิมนะครับ Devil Fruit นะครับ อ่ะ เลื่อนหาคำว่า change for Devil Fruit to drop from Ravine นั่นเองนะอ่านี่ฮะ ที่ลูกศรเราชี้เลยฮะ ที่เราขีดเส้นใต้ไว้นะฮะ ตรงนั้นแหละฮะ จะสังเกตว่าผมปรับแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ เพื่อนๆจะปรับเท่าไหร่ก็ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ แล้วก็แล้วแต่นะครับ นะแต่ผมคิดว่าการปรับ ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ย มันสมดุลที่สุดแล้วนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมว่า drop ง่ายไป ตีต้นเดียวก็ได้แล้วผลปีศาจนะครับ หรือถ้าใครอยากง่ายๆก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่นะครับ อ่ะ พูดไม่เห็นภาพเลยไหม เดี๋ยวเราไปดูกัน ผมจะปรับเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ดู เอาละฮะ ตอนนี้เราเข้ามาในเกมแล้ว เราจะปรับเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะ ปรับทุก ทุก ทุกใบนะฮะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกใบเลยนะ นะครับ ผลปีศาจน่าซ้ำนะ ไม่แน่ใจว่าซ้ำไหม เออ เนี่ย ทุกอันเลยนะครับ ตามที่เรากำหนดค่าเลยนะ ประมาณนี้นะครับ โอเค ส่วนถ้าใครอยากจะปรับอย่างอื่นก็แล้วแต่ครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ หรือจะปรับเหมือนผม ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปฮะ แก้ เอ็น พี ซี มาช้าครับเพื่อนๆ คุณเคยประสบปัญหา เอ็น พี ซี ที่มาช้าหรือไม่ <laughs> ไอ้พวกตัว trading เนี่ยมันมาช้าเหลือเกินนะ อ่ะ เราเลื่อนไปฮะที่หมวดหมู่ World Event นะครับ เกือบล่างสุดเลยนะครับ เพื่อนๆลองหาดูนะครับ ในลิงก์เอ้ยไม่ใช่ใน config อ่ะ เกือบล่างสุดเลยนะอ่ะตัวแรกนะครับที่เราจะปรับนะก็คือเทรนเนอร์ครับ แม่งมาโคตรช้าเลยฮะ คือมันเสียเวลาบางทีเราต้องรอมันนะครับ หาไม่เจอบ้างอะไรบ้างนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะปรับมันซะเลยนะ <laughs> ให้มันมาแบบมาบ่อยๆเนี่ย เออ เราจะได้ไม่เสียเวลานะ เกมจะได้สนุกสนุกนะครับ มาเราดูที่อันแรกกันก่อนนะครับ ก็คือเปอร์เซ็นต์ที่การ drop ของมันนั่นเองนะครับ ไม่ใช่การ drop ที่การ spawn นะครับ ให้เราปรับที่ defect ที่ผมขีดเส้นใต้ไว้ทั้งสองอันนะครับ ปรับกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ ปรับร้อยมันก็มาร้อยก็มาทุกวันนะปรับห้าสิบก็มาวันเว้นวันนะครับ ประมาณอย่างนี้นะครับสำหรับการตั้งค่าของเทรนเนอร์นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาตั้งค่าอีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยซุ่มยิงที่มันชอบยิงเราอะเออไอตัวเนี้ย ถ้าใครเบื่อที่มันชอบยิงเราบ่อยๆเนี่ย เราก็มาปรับตรงนี้ได้นะครับ เลื่อนลงมาอันเดียวเลยนะครับ อยู่ข้างล่างใต้ของเทรนเนอร์นั่นเองนะ นี่เรามาปรับที่เดิมครับ default นะครับ ให้เราปรับเปอร์เซ็นต์นะครับ เอ่อ ถ้าแอดจำไม่ผิดเนี่ย เอ่อ default ค่าเริ่มต้นมันอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราปรับเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ มันจะได้มาให้มันน้อยๆหน่อยนะ <laughs> นะครับ ปรับก็ตามที่แอดขีดไปเลยนะครับ สองค่านะครับ ยี่สิบ อ่ะ ต่อมาครับ World Event Trader นั่นเอง อ่า ไอ Trader ตัวนี้แหละที่เราต้องการนะ มันจะได้สนุกสนุกหน่อยนะ จะสังเกตว่าไอตัวแรกของเนี่ยมันมาช้ามากเลย มันไม่ มันก็หาช้ามากเลยนะ เออ ในแมปเราก็ปรับได้นะครับ เนี่ย หมวดหมู่ World Event Trader นะครับ นี่เราปรับค่าเดิมเลยที่แอดขีดเส้นใต้ไว้นะครับ ที่ default ห้าสิบ ห้าสิบ แอดปรับไว้นะครับ มันก็จะได้มาบ่อยๆหน่อยนะ จะได้สนุกสนุกขึ้นนะครับ อ่ะ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการตั้งค่า Minecraft พี ซี นั่นเองเวอร์ชันล่าสุดเลยนะอันเนี้ยนะครับ เป็นไงบ้างชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอดด้วยนะครับอ่ะแอดตั้งใจทำมากนะครับนะ ก็คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่หลายๆคนขอเข้ามาและแอดทำนะครับนะถ้าทุกคนชอบแอดก็ดีใจด้วยนะครับ <laughs> โอเคสำหรับคลิปต่อไปนะครับ จะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ติดตามรับชมกันนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย